สวนโกโก้ของอำเภอสังคม โดยการร่วมกลุ่มของนายบุญช่วยแสงมณีข้าราชการครูบำนาญบ้านเท่ากลางตำบลนางิ้วอำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย ในจังหวัดหนองคายมีพื้นที่ที่ปลูกโกโก้สายพันธุ์ลูกผสม
IM1
เกษตรกรที่ปลูกโกโก้อยู่51ราย มีพื้นที่ประมาณ135ไร่ นับเป็นต้นโกโก้ได้ประมาณ 21,875 ต้น ต้นโกโก้เป็นพืชพื้นเมืองในเขตร้อนชื้นของอเมริกากลางและอเมริกาใต้ เมล็ดโกโก้นำมาใช้ทำเป็นของหวานเช่นช็อกโกแลต โกโก้สายพันธุ์ลูกผสม
IM1
มีลักษณะเด่นคือเจริญเติบโตเร็วทนแล้งเหมาะสำหรับปลูกในเขตภาคกลางภาคเหนือและอีสานให้ผลผลิตสูงเริ่มออกดอกติดผลและเก็บเกี่ยวได้ในปีที่2หรือ3หลังจากการปลูกเมล็ดแห้งมีขนาดและคุณภาพตรงกับความต้องการของตลาด
ครับสวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมจะมาพาท่านผู้ชมนะครับมาเยี่ยมสวนโกโก้ สังคมโกโก้ที่อยู่อำเภอสังคมของจังหวัดหนองคายเป็นสวนโกโก้ที่ มีแห่ง แรกของจังหวัดหนองคายที่มีการปลูกโกโก้เริ่มการปลูกโกโก้แล้วได้ผลด้วย มีลูกดกด้วยอันนี้ สถานที่สวนก็อยู่ไม่ไกลนะครับห่างจากตัวเมืองหนองคายประมาณ100 กว่ากิโล100 กว่ากิโลจาก อำเภอเมืองมาแล้วก็ผ่านมาทางอำเภอสังคมแล้วก็มาทางอบต.นางิ้วนะครับอบต.นางิ้วแล้วก็จะได้มาพบกับสวนโกโก้แห่งเดียวแห่งแรกของจังหวัดหนองคายครับผม
ผมอาจารย์บุญช่วยแสงมณีอยู่บ้านเขากลางนะครับ อยู่เขากลางตำบลนางิ้วอำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย ได้ปลูกโกโก้ สายพันธุ์ IM1
ติดลูกไปแล้วนะครับขายลูกรุ่นแรกเนี่ยไปแล้วในเดือนสิงหานะครับปลายเดือนสิงหาเนี่ยขายไปรอบหนึ่งแล้วแต่ว่าลูกชุดแรกเนี่ยมันจะติดไม่เยอะ เพราะว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยมันแล้ง
อันนี้แค่2ปีที่2บ่ครับนี่
ปีที่สองยังไม่เต็มนะครับ
โอ้
ยังไม่เต็มนะครับจะเต็มอยู่เนี่ยสิ้นปีเนี่ย
มันให้ ผลไวตัวนี้
นะครับแปลงนี้จะอยู่ที่ปี7 เดือน8 เดือนประมาณนี้
มีศัตรูพืชที่มา เบียดบังมันบอก
ศัตรูของเขานะครับก็จะมีพวก แมลงกินใบ
แมลงกินใบนอนกินใบแมลง
แมลงกินใบ ก็นี้ก็รักษาไม่ยากนะครับรักษาไม่ยากเราเล่นพวกสารไล่แมลง นะครับรักษาแมลงแล้วหลังจากนั้นก็จะมีพวกที่หนอนเจาะลำต้น นะหนอนเจาะลำต้นก็มี อันนี้เราก็ป้องกันด้วยการที่เราตัดแต่งกิ่งให้มันโล่งนะครับให้มันโล่งมันจะไม่มีที่เกาะของแมลง แล้วแมลงก็จะไม่ได้ไปไข่ใส่
อันนี้เขาใช้พวกสารเคมีบนในการกำจัด
ในการกำจัดศัตรูพืช
ศัตรูพืช
นะพวก
หรือใช้สมุนไพร
ใช้สมุนไพรพวก สารไล่แมลงพวกสะเดาพวก
สารน้ำแร่
บอระเพ็ด
ปลอดสารพิษว่าซั่นเถาะ
ใช้สมุนไพร
ครับ พวกใช้สมุนไพร
อันนี้สวนโกโก้นี่จะไม่ใช้เคมีเลยนะครับไม่ใช้เคมีเลย
จะไม่ใช้เคมีครับ
ใช้เคมีกับสวนโกโก้ไม่ได้เลยนะครับ
จะไม่ใช้เคมี
เพราะฉะนั้นการบำรุงรักษาไม่ว่าจะให้ปุ๋ยให้ ยาป้องกันศัตรูพืชต่างๆก็ต้องใช้สมุนไพรต่างๆนะครับ ต้องใช้สมุนไพรอย่างเดียวนะครับ
ปัจจัยสำคัญเขาก็คือน้ำ นะครับแต่น้ำไม่เยอะนะครับ
ต้นนี้ดกมากเลยครับ
น้ำไม่เยอะน้ำไม่เยอะน้ำดิบประมาณสัปดาห์ละครั้ง
นี่ดกมากเลยครับ ตัวนี้สวยตัวนี้